วันนี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยการไปซื้อบล็อกใสมานะครับ สี่ อันนะครับ เพื่อที่จะมาใส่บริเวณหลังชักโครกของเรานะครับ เพราะว่าอยากให้มีแสงเนี่ยส่องผ่านมาได้นะครับ ต่อมานะอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ผมไปซื้อเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นตัวปั่นปูนนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยของเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ต้องควรซื้อนะครับ ถ้าเกิดเราก่อเป็นตัวอิฐมวลเบานะครับ
โดยอุปกรณ์ที่ผมใช้หลักๆเลยนะครับในงานนี้ก็จะมีอยู่ สาม ตัวก็จะเป็นเลื่อยชักนะครับ ก็เอาไว้ตัดอิฐมวลเบานะครับ ถัดมาก็จะมีสว่านตัวเอาไว้เจาะปูนหนึ่งตัว แล้วก็สว่านสำหรับเอาไว้ปั่นปูนนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ปูนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ต้องใช้ในการปั่นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็เนื้อปูนเนี่ยก็จะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันมากยิ่งขึ้นครับ ผสมในถังก็ได้นะครับ สะดวกดี
ต่อมาวิธีการใส่ตัวบล็อกใสเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ก็คือจัดเรียงเข้าไปเลยที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าขนาดของบล็อกใสเนี่ยมันจะมีขนาดสูงใกล้เคียงกับตัวอิฐมวลเบาเลยครับ จากนั้นครับในชั้นสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีการตัดขนาดที่ให้พอดีกับตัวช่องว่างนะครับนะครับในช่องสุดท้ายนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเกิดเป็นช่องว่างอยู่เล็กๆนะครับ ใต้ตัวคานของไม้กับตัวอิฐมวลเบาแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะไปหาวิธีการนะครับที่จะเอาตัวเนื้อปูนนะครับ ใส่เข้าไปบริเวณช่องว่างเล็กๆตรงนั้นนะครับ ตอนแรกเลยผมก็ใช้ตัวกระป๋องนะครับของตัวเขาเรียกอะไรอะเนี่ยครับซิลิโคนนะครับกระป๋องเก่าๆอะครับเอาปูนเนี่ยเหลวๆหน่อยใส่เข้าไปแล้วก็ใช้ปืนนะครับไล่ยิงนะครับ แต่ต้องบอกว่ายากอยู่นะครับ ยากก็เลยใช้วิธีการเอาใส่ถุงครับ แล้วก็เจาะตรงปลายรูนิดนึงนะครับ แล้วก็บีบเข้าไปในช่องนะครับ ตอนแรกกะว่าจะใช้ keyang นะครับ keyang ป้ายไปป้ายนะ แต่ผมคิดว่ามันจะทำให้ตัวคานไม้เนี่ยสีดำเราเนี่ยมันเลอะนะครับ ก็เลยลองใช้เป็นวิธีนี้ดูนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับผมนะครับ หลังจากที่ก่อเสร็จแล้วนะครับหนึ่งแผงด้านหลังเลยนะครับเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ มีช่องแสงบล็อกใสเนี่ยสี่อัน ด้านหลังของตัวชักโครกนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะเราต้องการตรงไหนบล็อกใสอะไรขนาดไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ต่อมานะครับผมก็เริ่มเร่งมือที่จะทำผนังนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าอิฐมวลเบาเนี่ยนะครับหลังจากเราทำไปได้สักพักหนึ่งนะระยะเราจะเริ่มเริ่มชินนะเริ่มแบบมีความชำนาญมากยิ่งขึ้นนะทำให้เราเนี่ยก่อนะครับได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมก็ ก่อเหมือนเดิมเลยนะครับ ใช้วิธีการหลักการเดิมที่ผมได้บอกไป แต่พอมาถึงตรงนี้นะครับ พอเริ่มสูงแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าตอนแรกกะว่าจะปิดทึบนะ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำเป็นเหมือนช่องหน้าต่างไว้สักช่องหนึ่งนะครับ โดยใช้ไม้ เป็นไม้สนของผมนี่แหละนะครับ เพราะว่าไม่อยากไปซื้อเป็นวงกบที่แบบ อ่า ที่เขา อ่า ทำสำเร็จรูปนะ เพราะว่ามัน มันแพงอยู่นะ หลายร้อยเลยนะครับ แต่ว่าผมใช้ตัวไม้เนี่ยมาตัดแล้วทำเป็นเหมือนช่องหน้าต่างไว้เองเลยครับ ขนาดก็สูง สี่สิบ นะครับ แล้วก็ยาวอยู่ประมาณ แปดสิบ ทำไมต้องสูง สี่สิบ เพราะว่าตัวอิฐมวลเบาผมเนี่ยมันสูงก้อนหนึ่งอ่ะ ยี่สิบ เนาะ ผมจะวางสักสองก้อนขึ้นไปมันจะได้เท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็ขัดในส่วนที่ อ่า เป็นส่วนที่โชว์นะครับ ผมก็จะขัด ผิวไม้ให้ออกเป็นลาย แล้วก็เดี๋ยวค่อยทาสีทับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนที่มีการสัมผัสกับปูนนะครับ ตำแหน่งที่ผมคิดว่า ต้องโดนปูนเนี่ยนะครับ ผมจะตอกเป็นตะปูเข้าไปแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ทำให้ไม้เนี่ยยึดกับปูนได้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นก็มาวางตรงช่องตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งช่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าจะเป็นช่องสำหรับที่ให้ ลมหรือว่าอากาศเนี่ยไหลผ่านได้นะครับ ให้มันมีแบบลมผ่านได้เนาะ
นี่นะครับ วันนี้ผม ก่อได้สองฝั่งแล้วนะครับ เสร็จทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ใส่หน้าต่างไปช่องหนึ่งนะครับ ต่อไปเนี่ยวันนี้ เนื่องด้วยนะครับ อิฐ อิฐมวลเบาเนี่ยผมเหลือไม่เยอะนะครับ เหลือประมาณเท่านี้นะ ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นกั้นห้องก่อนนะครับ กั้นห้องเป็นห้องอาบน้ำนะครับ เป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ โดยผมเนี่ยจะกั้น กั้นขึ้นมาตรงนี้นะครับ สูง สูงเท่ากับ ตัวนั้นเลยนะครับ อิฐของเราเลยบนนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราทำยังไงบ้างนะครับ
ก็เดินเริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็หาแนวก่อนนะว่า แนวที่ผมจะทำการกั้นตัว ผนังขึ้นไปเนี่ยตรงนี้นะครับ ระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งเนี่ยนะเป็นแนวไหน แล้วก็ใช้ระดับน้ำนะครับในการเซตนะครับ ก็คือต้องเป็น แนวที่ตรงขึ้นไปนะครับ ไม่ให้ตัวผนังของเราเนี่ยมันเอียงนะครับ รวมถึงด้านล่างด้วยนะครับ ด้านล่างเราก็ขีดเส้นเหมือนกันวัดแล้วก็ขีดเส้น เนื่องด้วยนะพอตรงนี้นะครับผมก่อเนี่ยโดยใช้สองก้อนนะครับ แล้วมันก็พอดีนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ได้ก่อแบบสลับก้อนนะครับ ก็เลยแบบ ต่อแบบตรงๆขึ้นไปเลยนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะตรงนี้เพราะว่า ไม่ได้ใช้รับน้ำหนักหรืออะไรมากมายนะครับ ก็น่าจะสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดใครจะทำนะครับผม
นี่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ ก็น่าจะได้ไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำต่อนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่าจะจบแล้วเป็นแบบไหนนะครับ ในเช้าวันถัดมาเนี่ยผมก็มาเริ่มต้นด้วยการปิดช่องนะครับ เป็นช่องสำหรับช่องระบายน้ำนะครับ กับท่อประปาตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการต่อเป็นข้องอที่เป็นมีเกลียวนะครับสำหรับของท่อประปา แล้วก็เป็นข้องอ เก้าสิบ นะครับ ของท่อระบายน้ำตรงนี้นะครับ ส่วนท่อชักโครกเนี่ยผมก็มาทำการวัดขนาดแล้วก็ทำการเจาะรูด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะต่อท่อเข้าไปด้านในนะครับ
ก็นี่นะครับ เป็นท่อที่ผมต่อออกมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ทำการใช้ปูนนะครับ โปะนะครับ โปะเข้าไปเนี่ยให้เต็มเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ใช้อิฐใช้ปูนโปะเข้าไปเต็มแล้วก็ บริเวณท่อเนี่ยก็จะโผล่ออกมานะให้เพื่อที่เราไว้ต่อระบบน้ำทิ้งนะครับ ระบบน้ำประปานะครับ
จากนั้นผมก็เอาปูนนะครับ แล้วก็ตัวเศษของอิฐมวลเบาต่างๆเนี่ยมาปิดช่องว่างไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องทำการฉาบอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เราก็ต้องทำการปิดช่องว่างให้หมดก่อน นี่ครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย ถัดมานะครับในวันนี้เนี่ยผมก็เริ่มเลยนะครับ ที่จะทำการก่อผนังด้านหน้านะครับ ตรงนี้ผมก็เริ่มจากการวางแนวระดับก่อนนะครับ ว่าแนวของการก่อของผมเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวเสาเนี่ยต้องอยู่ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่พื้นด้วยนะครับ จากนั้นก็เราจะวัดระยะประตูนะครับออกมานะครับ ว่าเราต้องการประตูเนี่ยขนาดเท่าไหร่ อย่างของผมเนี่ยขนาดประตูผมคิดไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็จะวัดระยะไว้ จากนั้นก็จะก่อ ตัวอิฐมวลเบาเนี่ย ไปตามระยะที่เรากำหนดไว้เลยครับ ระยะประตูเนี่ยเราต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องรู้ว่าขนาดของประตูหรือว่าวงกบของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะก่อตัวอิฐเข้าไปให้ ติดกับขอบของประตูที่เราได้กำหนดไว้นะครับ จากนั้นผมก็จะก่อไปเรื่อยๆจนได้ระยะความสูงที่ประมาณสองเมตรนะครับ แล้วก็มาทำการถ่ายระดับครับ โดยการถ่ายระดับเนี่ยผมก็จะทำการใช้สายยางน้ำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หาระดับระหว่างเสากับตัวแถวของอิฐมวลเบานะครับ จากนั้นผมก็จะวัดจากความสูงของอิฐมวลเบาเนี่ยลงมาว่าได้เท่าไหร่นะครับ ถึงตัวระดับที่เราวัดไว้ แล้วก็จะไปถ่ายระดับไปที่เสานะครับ ให้เป็นระยะเดียวกัน ก็เมื่อเราได้ระดับนะครับ ระหว่างตัว เสากับตัวอิฐมวลเบาแล้วเนี่ยผมก็จะมาวัดนะครับ ความสูงนะครับของอิฐมวลเบา แล้วก็วัดระดับความสูงของเสานะครับที่เราได้เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นวงกบนะครับ ความสูงของวงกบที่เราจะใช้ โดยไม้เนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าจะใช้ไม้เป็นไม้ตัวนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วมันแข็งแรงนะ แต่จริงๆแล้วพอเอามาดูจริงๆเนี่ยมันขนาดอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้เป็นไม้สนรัสเซียนะครับ อยู่ประมาณสามแผ่นก็ตกประมาณสัก สามร้อยบาทนะครับ ไม่ถึงสามแผ่นดีด้วยนะครับ ก็จะถูกกว่าวงกบที่ผมไปถามเขามานะครับ ไปถามมาเนี่ยอยู่ประมาณสักพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นไม้ดีนะ ดีแบบเป็นไม้จริงนะครับ อันนั้นก็จะดีนะ ถ้าถ้าใครทำผมก็แนะนำให้ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยก็ดีนะครับ ส่วนไม้ตัวบริเวณด้านบนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการเนี่ยขนาดประตูกว้างเท่าไหร่นะครับ อย่างผมเนี่ยต้องการหนึ่งร้อยนะครับ หรือว่าหนึ่งเมตรเนี่ยผมก็จะตัดนะครับ ขนาดไอ้ตรงมุมตรงนี้นะครับ ให้ได้หนึ่งเมตรเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการความกว้างของประตูเท่าไหร่นะ นะครับ ถัดมาเนี่ยผมก็เริ่มมาทำการ ใส่นะครับ ให้ตัว ด้านที่เราจะใช้งานเนี่ยครับมันเรียบนะครับ แล้วก็ไม่มี ตัวไม้เก่าอยู่นะครับ เป็นการเปิดหน้าไม้ แล้วก็เอาระดับที่เราวัดได้นะครับ จาก จากตัว เสาแล้วก็ตัวอิฐมวลเบานะครับ ความสูงทั้งหมดเนี่ยมาตัดเสาตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการยึดกันให้เป็น กรอบประตูแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าอันเนี้ยผมทำเพื่อ ประหยัดนะครับ แล้วผมคิดว่าจะเป็นการ ดี ไอ วาย เนี่ยประตูขึ้นมาเองด้วยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะใช้วิธีการแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็เริ่มทำการนะครับ เพื่อที่จะ ตึงระยะให้ได้ทั้งแนวนะครับ ก็คือไปวัดระยะจากด้านบนมาก่อนเลยว่าได้เท่าไหร่นะ มันก็คือประมาณหนึ่งเมตรนั่นแหละ แล้วก็มาเซตระยะตรงนี้ให้ได้หนึ่งเมตรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ต้องให้ได้ทั้งทั้งแนวเลยนะครับ บนกลางล่างนะครับ ต้องได้ทั้งหมดประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ต้องได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำประตูมาใส่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้นะครับ จากนั้นผมก็เคลื่อนตัวย้ายนะครับ ตัวประตูไอ้วงกบที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับ มาวางณตำแหน่ง บริเวณที่เราก่อไว้นะครับ มันก็จะ ใส่ได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องอยู่นะตรงนี้นะครับ เราก็ทำการขีด ตำแหน่งนะครับ ของตัวเสาทั้งสองด้านไว้ก่อนนะครับ
ตรงนี้นะครับผมจะให้ไม้นะครับ ด้านในเนี่ยชิดแนวเดียวกับแนวเสาเลยนะครับ เสาอยู่แนวนี้นะเนี่ยผมจะขีดเส้นไว้นะครับ เป็นเส้นแนวนี้นะครับ ขอบเสาเนี่ยด้านในจะเท่ากับแนวเสานะครับ อยู่ตรงนี้เลย ส่วนอันนี้จะเลยออกไปไม่เป็นไรนะครับ ด้านนอกเลยออกไปไม่เป็นไร แล้วพอวางแล้วผมก็จะขีดแนวด้านข้างไว้ด้วยนะครับ ว่าแนวที่เราจะมาวางเนี่ยคือตำแหน่งตรงไหนนะครับ เนี่ย จะขีดดินสอไว้ด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ด้วย นี่ครับ ฝั่งนี้ผมก็จะขีดแนวไว้นะ ตรงนั้นนะครับ ขีดเป็นแนวไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะ ลงไปในหินนะครับ ในปูนแล้วก็จะฝังตัวเหล็กลงไปนะครับ เพื่อเป็นตัว ยึดให้เขาแข็งแรงนะครับผม
ส่วนแนวเอียงด้านนี้นะครับ ผมจะเล็งเลยนะครับ คือให้ตัวนะครับเสานะครับ เสากับตัวแนวของประตูเนี่ยวงกบที่ผมทำมาเนี่ยครับ ให้มันตรงกัน นะครับ เนี่ยเราต้องขยับนะครับ ให้มันตรงกันแบบนี้นะ นะครับ อาจจะไปหาอะไรรองฐานก็ได้ เพราะตอนนี้มันเอียงอยู่ นะครับ เนี่ยผมก็จะพยายามที่จะทำให้มันตรงกันแบบนี้
นี่ครับแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูครับถัดไปจะทำอะไรต่อนะครับ
จากนั้นผมก็ยกตัววงกบนะครับของผมเนี่ยออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเจาะ ตำแหน่งของ ตัวขอบนะครับของตัวประตูของเราที่เราได้ขีดเส้นไว้นะครับ เพื่อที่ตรงนี้นะผมจะเอาตัวเหล็กนะครับ ขนาดสามหุนเนี่ยตีลงไปนะครับ เป็นตัวที่จะกำหนดนะครับ ระยะด้านข้างของตัววงกบของผมเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ผมบางอย่างก็คิดขึ้นมาเอง บางอย่างก็ไปดูจาก YouTube อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ที่ตัวเสาเนี่ยต้องบอกว่าเราจะเห็นว่ามันจะมีรูอยู่นะ เป็นรูเหมือนเอาไว้นะครับสำหรับเสียบเหล็กอะไรตรงเนี้ย ผมก็เลยว่าจะใช้รูนี้แหละครับในการที่จะ ทำเป็นทับข้างนะครับ ก็ตอนแรกผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะตอกเข้าไปได้นะ แต่จริงๆแล้วมันตอกไม่เข้าเลยนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เป็นสว่านโรตารี่เจาะนำไปก่อนนะครับ เมื่อเจาะนำไปแล้วนะครับ ผมก็เอาตัวเหล็กนะครับ อันนี้จะใช้เหล็กประมาณสองหุนนะครับ ยาวประมาณสักสิบ สิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ตอกเข้าไป นะครับ เนี่ยมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นเหล็กซี่แบบแทงออกมานะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัวรูเนี่ยมันใหญ่กว่าเหล็กเนาะ ผมก็เลยต้องเอาตะปูเนี่ยเสียบเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มให้มันแน่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้สว่านโรตารี่ก็ได้นะ ใช้เป็นสว่านเจาะธรรมดา เพราะว่าเป็นการเจาะตัวอิฐมวลเบานะครับ ก็จะทำจะลักษณะเดียวกับตัวฝั่งนู้นเลยนะครับ ทำไมถึงต้องทำ เพราะว่าตรงนี้ผมจะเทเป็นทับข้างนะครับ เพื่อที่จะให้ประตูหรือว่าวงกบของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ ดังนั้นเราต้อง มีการ ใส่เหล็กเข้าไปด้วยนะ เพื่อเพิ่มโครงสร้างให้เขาเนี่ยแข็งแรงนะครับ ในส่วนของตัววงกบเองเนี่ยนะครับ เราก็จะยึดด้วยตัวน็อตนะครับ น็อตที่เป็นน็อตยิงหลังคานะครับ ผมเอามายิงตรงตำแหน่งที่คิดว่าจะโดนกับปูนนะครับ
เนี่ยครับหลังจากนั้นนะผมจะเอาตัวนี้เหล็กประมาณสามหุ่นนะครับ ตัวนี้สามหุ่นนะครับ มาใส่ยาวเลยนะเป็นแนวยาวเลยนะครับ แล้วก็ยึดกับตัวเหล็กสองหุ่นที่เราตอกเข้าไป นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นตัวที่เราจะเทเป็นคานนะครับ เป็นทับข้างนะครับ ทับข้างเข้าไปมันต้องมีโครงเหล็กเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ รวมถึงฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยผมก็จะทำเหมือนกันนะครับ ใช้เหล็กสามหุ่นนะครับ มัดกับเหล็กสองหุ่นที่เราตอกเข้ากับเสาไปนะครับจากนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะยื่นยื่นมายาวนะครับ ยาวเกินเกินตำแหน่งของตัวประตูด้านข้างของเราที่จะมาใส่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราต้องงอให้เหล็กตัวนี้เนี่ยหลบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะใส่ประตูไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็ใช้เนี่ยนะครับ งอเอานะ โอเคนะครับ ก็นี่ครับ หลังจากเราดัดแล้วเห็นไหม มันก็จะหลบด้านข้างเนาะ แบบนี้นะครับ มันจะไม่โผล่ออกมา แล้วเราสามารถที่จะเอาประตูเนี่ย กลับมาใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องดัดขึ้นไปนะ แล้วเหล็กอันนี้มันก็จะฝังอยู่ในปูนนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะครับ
หลังจากที่เราเอาวงกบเข้าไปใส่แล้วนะครับ เราก็ทำการปรับระดับนะครับต่างๆเนี่ยให้ได้นะครับ ตามระดับที่เรากำหนดไว้ ฝนมาตกอีกนะครับผมกำลังจะ ทำการทำแบบนะผมใช้ตัวเนี้ยครับเป็นไม้ดูล่านะครับ มันเหลือเศษอยู่นะพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพาทาบแบบนี้นะ นะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วเราก็จะทำการ เทปูนลงไปทางด้านบนนะครับให้เต็มช่องว่างเมื่อกี้เลยทั้งสองฝั่งนี้เลยนะ แต่พอเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยผมจะทำคานทับหลังด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับตกหนักเลย แต่ตอนนี้เราได้ได้นี่นะครับเป็นบล็อกนะครับสำหรับ ผสมปูนคอนกรีตเข้าไปได้นะ นี่ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะทำการผสมปูนคอนกรีตแล้วก็กรอกลงไปเลยนะครับ
โดยปูนคอนกรีตที่ผมผสมนะครับสำหรับการเททับข้างเนี่ยนะครับผมจะผสมให้เหลวนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำให้เหลวเนี่ยมันจะลงเข้าไปไม่เต็มนะครับผมก็เลยต้องผสมให้เหลวแล้วก็ต้องบอกว่าการเทตรงนี้เนี่ยเทยากมากๆเลยนะครับ ผมต้องใช้แบบอ่าเป็นกระป๋องเล็กๆนะครับในการตักเทลงไปนะเพราะว่ามันมีช่องว่างเนี่ยเหลือน้อยนะครับตรงนี้ ต่อมาหลังจากเทได้เต็มแล้วนะครับในส่วนของทับข้างเนี่ยผมก็เริ่มมาทำเป็นทับหลังนะครับซึ่งทับหลังเนี่ยผมก็ไปซื้อเป็นเหล็กสำหรับทำทับหลังมาเลยนะ มันจะขายเป็นม้วนๆนะครับเราสามารถที่จะซื้อแล้วเอามาตัดนะครับใส่แบบนี้นะครับวิธีการเนี่ยผมจะทำการเจาะเหล็กนะครับหนวดกุ้งนะครับขนาดสองหุ่นเนี่ยเข้าไปในเสาก่อนหนึ่งตัว แล้วก็เอา เหล็กสานทับหลังเนี่ยตัวนี้เข้ามามัดนะครับมัดกับเหล็กหนวดกุ้งตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งเหล็กตัวนี้เนี่ยนะครับเหล็กตัวทับหลังเนี่ยของเขาจะสูงอยู่ประมาณสัก ประมาณเจ็ดเซนได้นะที่ผมลองวัดนะครับประมาณสัก หกเจ็ด เซนนี่แหละครับนี่ครับวิธีการก็จะทำแบบนี้เลย แล้วก็จะทำการทำแบบนะครับแบบเนี่ยผมก็จะใช้เป็นไม้ดูล่าแบบนี้ครับเป็นเศษที่เหลืออยู่นะครับเอามาตัด
ก็นี้เป็นแผ่นไม้ที่ผมจะเอาขึ้นไปทำเป็นตัว ทับหลังนะครับซึ่งเราจะเอาความสูงของทับหลังอยู่ที่สิบเซนนะครับผมก็จะวัดนะครับลงมาเลย สิบเซนนะครับ สิบเซนแล้วก็จะเจาะตัวนี้เข้าไปเพื่อเป็นตัวที่ จะเอาไปรับนะครับตอนที่เราขึ้นเนาะ นะครับเจาะเข้าไปเลยนะครับสองฝั่งนะครับทำเหมือนกันเนาะ ฝั่งหนึ่งก็สิบเซนนะครับ
จากนั้นนะครับผมก็เอาตัวนะครับตัวไม้ ดูล่านะครับเอามาทำเป็นแบบนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะผมก็จะยิงเป็นสกรูนะครับยิงยึดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะได้เป็นช่องนะครับสำหรับที่เราเนี่ยจะไป ผสมเป็นปูนคอนกรีตแล้วมาเทในช่องนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทับหลังนะครับทับหลังเนี่ยมีหน้าที่คือจะทำให้อิฐต่างๆที่เราก่อขึ้นมานะครับประตูอะไรต่างๆของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นตัวที่จะกด ให้ตัวโครงสร้างของตัวอิฐแล้วก็ประตูหรือว่าวงกบของเราเนี่ย
แน่นหนาแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปเลยนะครับ เราก็ทำการผสมปูนคอนกรีตเหมือนเดิมนะครับ แต่ในรอบนี้เนี่ยผมจะผสมให้มัน หยาบๆหน่อย ไม่ใช่หยาบนะ คือน้ำมันน้อยๆหน่อยครับ เพราะว่า มันจะได้เทได้ง่ายนะครับ แล้วก็มันจะ ไม่ซึมออกด้านข้างเยอะนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ทำการกรอกลงไปเลยครับ ในช่องว่างที่เราได้ทำไว้ในแบบของเรานะครับ ก็วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ ในวันนี้ที่ผมทำเนี่ยก็ ใช้เวลาอยู่ สองถึงสาม วันเนาะ กลางคืนด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ได้มาได้งานมาพอสมควรนะครับ ก็จะเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ผมจะก่อพรุ่งนี้นะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะ จบไว้ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการแนะนำวิธีการทำต่างๆ ก็หวังว่า จะพอมีไอเดียนะครับ ที่จะสามารถให้ทุกคนเนี่ยสามารถดูแล้วเอาไปปรับประยุกต์ ใช้กันได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำต่อรอให้ ทับหลังทับข้างต่างๆที่ผมทำเนี่ย มันแห้งก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับที่ผมทำเนี่ยสองวันสามวันเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นเลยนะก็ผมก็ใส่ตัวบล็อกใส่ตรงนี้ไปใช่ไหมครับที่ใส่บล็อกใส่ไปแล้วก็ทำ ก่อฝั่งนี้นะครับขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็ใส่ตัว นะครับเป็นเหมือนหน้าต่างนะครับกรอบหน้าต่างตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ก่อกั้นนะครับเป็นโซนนะครับแบ่งโซนระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับประมาณนี้แล้วก็บริเวณโซนด้านหน้าประมาณนี้เลยนะครับที่ได้มาในงานวันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อนะครับว่า ห้องน้ำของผมเนี่ยจะจบแล้วออกมามีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ